ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Ducati ในประเทศไทย ล่าสุด Ducati สุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทโมโตเล่อิตาเลียโนจำกัด ผู้จัดจำหน่าย Ducati ในประเทศไทย ได้ทำการปลดป้าย Ducati ลงจากอาคาร และยุติการจำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ Ducati สาขาประดิษฐ์มนูธรรม ซึ่งเป็นสาขาของโมโตเล่อิตาเลียโนก็ได้มีการจัด Mega Clearance Sale นำชุดแต่ง Ducati Performance จัดแคมเปญลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ใครที่กำลังสนใจชุดแต่งของ Ducati ให้รีบเลยครับ หมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น และจากสถานการณ์ดังกล่าว ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า Ducati ภายใต้การบริหารงานของโมโตเล่อิตาเลียโนกำลังจะยุติบทบาทการจำหน่ายในประเทศไทย หลังจากที่มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Ducati ได้มีการนำรถทดสอบจำนวนกว่า ห้าสิบ คัน ออกจำหน่าย ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเคลียร์สต็อกรถเก่าออกไปให้หมด จนถึงขณะนี้ในส่วนของการจำหน่ายรถใหม่ ยุติลงไปโดยปริยายครับ เรากำลังก้าวย่างเข้าสู่ยุคที่สามของ Ducati ในประเทศไทย ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน และทิศทางตลาดของกลุ่มบิ๊กไบค์อยู่ในช่วงขาลง นับเป็นความยากลำบากของโมโตเล่อิตาเลียโนในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา สรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ผลประกอบการของโมโตเล่อิตาเลียโนในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มียอดขายรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขายได้เพียง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คัน ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขการขายมีการปรับตัวลดลงทุกปี วันนี้ผมจะมาสรุป สิบ อันดับรถ Ducati ที่มียอดขายสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เริ่มจากอันดับที่ สิบ Street Fighter วี ทู ปีที่แล้วขายได้ สิบสอง คัน อันดับที่ เก้า Diavel วี โฟร์ สิบห้า คัน อันดับที่ แปด Multistrada วี โฟร์ สิบห้า คัน อันดับที่ เจ็ด Multistrada วี ทู สิบหก คัน อันดับที่ หก Panigale วี โฟร์ วี โฟร์ เอส และ วี โฟร์ เอส พี ทู รวมกันได้ สิบเจ็ด คัน อันดับที่ ห้า Street Fighter วี โฟร์ ปีที่แล้วขายได้ ยี่สิบ คัน อันดับ สี่ Hypermotard เก้าร้อยห้ ห้าสิบ ยี่สิบสาม คัน อันดับที่ สาม Desert X สามสิบสอง คัน อันดับที่ สอง Scrambler เจ็ดสิบ คัน และอันดับที่ หนึ่ง Monster และ Monster เอส พี แปดสิบหก คัน ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายของ Ducati ในช่วงที่ผ่านมานั้น ยังคงอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่อง จากจุดสูงสุดเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Ducati ทำตัวเลขการขายได้รวมทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คัน เปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เหลือเพียง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คัน เท่ากับว่ายอดขายติดลบมากมายถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายของ Ducati Thailand ก็คือ การเปิดบูธใน MotoGP สองพันยี่สิบห้า นัดเปิดฤดูกาลที่สนามช้างเซอร์กิต บุรีรัมย์ และทำการเปิดตัวรถใหม่ Panigale วี ทู แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยก็คือ Panigale วี ทู Standard เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และ Panigale วี ทู เอส เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่จับจองกันเอาไว้ คงต้องรอให้มีการเปิดตัวบริษัทผู้จัดจำหน่ายรายใหม่ในประเทศไทย และคุณผู้ชมที่บ่นกันเข้ามาเรื่องของการให้บริการหลังการขาย ภายใต้การทำงานของโมโตเล่อิตาเลียโนนั้น วันนี้ทุกอย่างก็จบลงไปแล้วครับ คงต้องรอให้มีการแต่งตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา แล้วค่อยกลับไปใช้บริการกันอีกครั้ง หรือถ้าใครต้องการเร่งด่วน ขณะนี้ Ducati บางแค โดยคุณเบนซ์ดีบิ๊กไบค์ได้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ มีการเพิ่มแท่นซ่อม และช่างสามารถรองรับการบริการได้อย่างเต็มที่ เรื่องราวการเปลี่ยนผ่านของ Ducati Thailand ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ